คำอธิบายของข้อนี้ก็คือภาพถ่ายทางอากาศเนี่ยคือขึ้นเครื่องบินไปแล้วก็แบบใช้กล้องถ่ายลงมาไม่ต้องการรายละเอียดมากก็แค่อยากรู้ว่า พื้นที่นี้มีรูปร่างขนาดเท่าไหร่เฉยๆแบบคร่าวๆอะไรแบบเนี้ย นะก็เหมาะแล้วอะแค่เพาะปลูกเท่านั้นเองแต่ว่า GPS เนี่ยจะเป็นใช้หาค่าตำแหน่งบนผิวโลกแบบสมมติว่าคือดูหนังนักสืบป่ะที่แบบ กดคอมจึ๊ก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 อะไรแบบเนี้ยแล้วก็แบบปิ๊บปิ๊บขึ้นมาว่าตอนนี้มือถือเครื่องนี้อยู่ตรงอเมริกาอะไรแบบเนี้ยคือกำหนดตำแหน่งว่าตึ๊บอยู่ตรงนี้อะไรเงี้ย ส่วน GIS อันนี้ ใช้กับคอมพิวเตอร์ก็คือมันเอามาจาก GPS แหละ GPS นี่คือหาค่าได้แล้วไงแล้ว GIS ก็คือแบบมาโผล่ในคอมพิวเตอร์อะไรเงี้ยอันนี้คือโผล่ในคอมนะคะ โอเคนะแล้วก็ภาพถ่ายจากดาวเทียมอันนี้จะใช้คู่กับ GPS แล้วก็ GIS นั่นแหละ อันนี้เขาจะเป็นแบบข้อมูลสำหรับอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติแล้วก็สิ่งแวดล้อม นะแบบภาพถ่ายจากดาวเทียมเห็นภูเขาน้ำแข็งกำลังละลายที่ตำแหน่งลุงแวงตึ๊ดๆเท่านี้อะไรเงี้ยโผล่ขึ้นมาในคอมอะไรประมาณเนี้ยคือ3อันนี้จะแบบมาเป็นเซตเดียวกันแบบไฮโซพอๆกันส่วนอันนี้แค่แบบนะเศรษฐกิจพอเพียงของเราขึ้นเครื่องบินไปถ่ายแล้วก็แบบเสร็จๆไปก็พอแล้วนะจ๊ะ ไม่ต้องเวอร์มากไม่ได้ไปทำอะไรขนาดนั้นเพราะฉะนั้นแล้วการวางแผนการเพาะปลูกก็ตอบแค่ข้อ4คือภาพถ่ายทางอากาศพอโอเคนะคะ โอเคค่ะข้อ67ถามว่าข้อใดกล่าวถูกต้องเกี่ยวกับพายุแคทรีนาที่สร้างความเสียหายอย่างมากเมื่อเดือนกันยายนพ.ศ. 2548 ข้อ1เป็นพายุไต้ฝุ่นที่ก่อตัวในทะเลจีนใต้ขึ้นฝั่งใกล้กรุงฮานอย ข้อ2เป็นพายุโซนร้อนที่ก่อตัวในมหาสมุทรแปซิฟิกขึ้นฝั่งในประเทศเม็กซิโก ข้อ2อ่านจบยังอ่ะ2ข้อนี้อ่านให้จบก่อน ข้อ3บอกว่าเป็นพายุไซโคลนที่ก่อตัวในมหาสมุทรอินเดียขึ้นฝั่งใกล้เมืองโกลกาตา แล้วก็ข้อ4บอกว่าเป็นพายุเฮอริเคนที่ก่อตัวในมหาสมุทรแอตแลนติกขึ้นฝั่งใกล้เมืองนิวออร์ลีนส์ อันนี้เป็นข่าวใหญ่โตมาก อยากจะบอกว่าพายุแคทารีนาถล่มอเมริกาซะยับเยินเลยทีเดียว พอจะรู้อย่างนี้ รู้แล้วเนาะ มา keyword ของอันนี้ก็คือ พายุแคทารีนานั่นเอง อันนี้เป็นข่าวค่ะ มันไม่รู้จะให้จำยังไง ก็ ต้องจำข่าวไปแล้วกันนะคะว่ามันคือนี่แหละ พายุเฮอริเคนที่ก่อตัวในมหาสมุทรแอตแลนติก ขึ้นฝั่งใกล้เมืองนิวออร์ลีนส์ อยากจะบอกว่าพายุเฮอริเคน พายุไซโคลน แล้วก็ พายุไต้ฝุ่น 3 อันเนี้ย คือพายุแบบเดียวกันแหละ แต่เรียกต่างกันตามสถานที่เกิด อย่างเฮอริเคนเนี่ยเกิดในมหาสมุทรแอตแลนติก ไซโคลนเนี่ยเกิดในมหาสมุทรอินเดีย แล้วก็ไต้ฝุ่นเนี่ยเกิดในทะเลจีนใต้ แต่มันก็เป็น3อันนี้เป็นอันเดียวกัน เป็นพายุแบบเดียวกันอะแต่เกิดต่างสถานที่กันก็เลยเรียกต่างกัน แบบ ไต้ฝุ่นนี่ก็แบบ เกิดในทะเลจีนใต้นะ ไซโคลนเกิดในมหาสมุทรอินเดีย เฮอริเคนเกิดในมหาสมุทรแอตแลนติก ก็เรียกต่างกันไป แต่ว่าความจริงแล้วเป็นพายุแบบเดียวกัน เพราะฉะนั้นแล้วข้อ 67 พายุคาทารีนาก็คือเป็นพายุเฮอริเคนตอบ 4 ค่ะ โอเค ค่ะ ข้อ 68 มาพูดเรื่องที่ราบสูงโคราชกัน ข้อ 68 ถามว่า เพราะเหตุใด ที่ราบสูงโคราชจึงไม่จัดอยู่ในภูมิประเทศแบบที่ราบสูงอย่างแท้จริง ข้อ 1 มีความชันทางทิศตะวันตกเพียงด้านเดียว ข้อ 2 มีความสูงเฉลี่ย 150 ถึง 180 เมตร ข้อ 3 ไม่มีภูเขาล้อมรอบ แล้วก็ข้อ 4 มีขนาดเล็ก มาดูก่อน keyword ของมันอยู่ตรงคำว่าที่ราบสูงนี่แหละ น้องต้องรู้ก่อนว่าที่ราบสูงเป็นไงถึงจะจัดแบบได้ใช่ปะ มา จะเป็นที่ราบสูงได้เนี่ย ต้องมีคุณสมบัติดังต่อไปนี้นะจ๊ะ ข้อ 1 มีขอบสูง at least ก็คืออย่างน้อย 2 ด้าน แล้วก็ข้อ 2 สูงกว่า 300 เมตร ก็คือถ้าต่ำกว่า 300 เมตร ก็ไม่ใช่ที่ราบสูงแล้วน้อง แล้ว ก็ความจริง คุณสมบัติของที่ราบสูงก็มีแค่นี้เอง เป็นคุณสมบัติที่ไม่ได้เรียกร้องอะไรเลย มา เรามาดูกันว่ามันเป็นจริงเป็นเท็จแค่ไหน ที่ราบสูงโคราช ข้อแรกบอกว่ามีความชันทางทิศตะวันตกเพียงด้านเดียว อันนี้เป็นความเท็จค่ะ ผิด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 แอดแอด เพราะว่าที่ราบสูงโคราชเนี่ยมีความชัน2ด้านก็คือด้านตะวันตกกับด้านใต้นะจ๊ะน้อง ด้านเดียวเนี่ยผิด ต้องบอกว่า2ด้านต่างหาก ด้านตะวันตกกับด้านใต้ ข้ามมาดูข้อ3กันก่อน บอกว่าไม่มีภูเขาล้อมรอบ อันนี้ก็เป็นความเชื่อที่ผิดอย่างแรง เพราะว่ามีด้านตะวันตกเนี่ยมีภูเขาเพชรบูรณ์กับดงพญาเย็น และด้านใต้เนี่ยมีสันกำแพงกับพนมดงรัก เดี๋ยวขอวาดรูปให้ดูนิดนึง รูปร่างเป็นอย่างนี้จ้าประเทศไทย ฉบับย่อ ใต้เล็กไปหรือเปล่าเนี่ย เอานะ ด้านตะวันตกมีเพชรบูรณ์ กับดงพญาเย็น แล้วก็ด้านใต้มีสันกำแพงกับพนมดงรัก แล้วตรงนี้ก็จะเป็นที่ราบสูงโคราช มีขอบสูงอย่างน้อย2ด้าน แล้วก็มีภูเขาล้อมรอบด้วย ข้อ4บอกว่ามีขนาดเล็ก คือในเนี้ย คุณสมบัติของการเป็นที่ราบสูงเนี่ย บอกแค่ว่ามีขอบสูงอย่างน้อย2ด้านกับสูงกว่า300เมตร แต่ว่ามีขนาดเล็กหรือขนาดใหญ่เนี่ยไม่ได้บอกไม่เกี่ยว เพราะฉะนั้นแล้วมันก็เลยเหลืออยู่ข้อเดียว ก็คือข้อ2มีความสูงเฉลี่ย 150 ถึง 180 เมตร คือ มันไม่จัดอยู่ใน แบบที่ราบสูงก็เพราะว่า ถ้าจะเป็นที่ราบสูงได้เนี่ย มันต้องสูงกว่า 300 เมตรถูกป่ะ แต่ว่าที่ราบสูงโคราชสูงแค่ 150 ถึง 180 เมตรเอง ส่วนข้อ1บอกว่ามีความชันทางทิศตะวันตกเพียงด้านเดียวก็ผิด เพราะว่าที่ราบสูงโคราชเนี่ย มีความชันด้านตะวันตกกับด้านใต้ ไม่มีภูเขาล้อมรอบก็ผิดอีก ก็เพราะอย่างที่พี่บอก มีเพชรบูรณ์ ดงพญาเย็น สันกำแพง พนมดงรัก ก็มีครบหมด ขนาดเล็ก ขนาดเล็กใหญ่ไม่เกี่ยว โอเคนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วข้อ 68 ก็เลยตอบ 2 เพราะมีความสูงเฉลี่ยแค่ 150 ถึง 180 เมตร แต่ที่ราบสูงจริงๆต้องมีความเฉลี่ย 300 เมตรอัพ โอเค ข้อ 69 ค่ะ ข้อ 69 มาละติจูดกับลองติจูดกันอีกแล้ว ข้อ 69 ข้อใดไม่ใช่ผลกระทบอันเกิดจากที่ตั้งของประเทศไทยซึ่งตั้งอยู่ที่ละติจูด 5 องศา 37 ถึง 20 องศา 27 เหนือ ข้อ 1 ทำให้มีอากาศร้อน ข้อ 2 ทำให้ได้รับอิทธิพลของลมมรสุม ข้อ 3 ทำให้ทุกจังหวัดมีเวลา มาตรฐานเดียวกัน แล้วก็ข้อ 4 ทำให้อุณหภูมิในเวลากลางวันและกลางคืนไม่ต่างกันมากนัก ข้อนี้น้องอาจจะงงนิดนึงเพราะว่าตัวองศามันไม่เป็นองศา อันนี้นะ ความจริงแล้วมันต้องเป็นแบบนี้ ความจริงก็ต้องเป็นแบบนี้นะคะ มาดูตัวแรกก่อนที่เป็นตัวที่มีองศา 5 องศากับ 20 องศาอันนี้เราเรียกว่าลัติจูด นะ ส่วน ตัว 27 ที่เห็นอยู่นี่ 2 ตัวนี้